เอ้ยอะไรอะไรมึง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 เดี๋ยวเอาชิโอ้สวยแล้วโอ้
โอ้ my god
เฮ้ย
เอาเอ้ย
ก็สวัสดีด้วยฮะ
รู้ว่าส
วันนี้อยู่กับผม Woplastnight ฮะ แล้วก็ Kutcha นะฮะ ก็ Filllykung GamerGhost แล้วก็คุณ Bell ฮะ อยู่ใน Bedwars GommeHD
แล้วก็มีคนตายแล้วครับฮัลโหล
ใช่ครับผมเปิดประเดิมแล้วครับ
ใช่ แล้วก็มีคน
ประเด็น
สังเวยนะฮะ เดี๋ยว
สังเวย
โอ้ย
เขาอาจจะแบบพีชีพฮังเกอร์หมด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นให้ Kutcha ไปจับลูเกียก่อนนะ
อือหือ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนิกนิกเวอร์อันบิสอะไรอะไรอะไรเนี่ย
มันภาษาเยอรมันสิผมนะครับ
นะครับ
เราพิมพ์ไปได้ไหมครับสุกเปรียดเลยนะ
โอ้สุกเปรียนอันนั้นมันรัสเซียครับผมสุกเปรียน
กับตีเขามอง เขามองเขามองแรงเลยครับ
สุกเปรียด
มองเลย
มองแรงมองแรง
นี่เดี๋ยวผมจะทำ รับรองไม่มีใครต่อมาหาเราได้ครับผม
ใช่อ่ะโอ้โหสุดยอด
นี่
โอเค
บล็อกหมดก่อน
บล็อกหมดก่อน
เอ้ยผมมีอยู่พี่คาชาพี่คาชาผมมีอยู่
นะครับผม
เนี่ยครับมีเต็มเลยครับ
อย่างนั้น อย่างนั้นให้คุณฟิลแบบ
เราต้องแบ่ง
ต่อแทนผมก็ได้แบบว่า เราจะต่อแบบ
เอ้ยเดี๋ยวฝั่งนู้นมันจะมีคนถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำถึงแล้วเหรอ
แต่
ฮะ มาแล้วเหรอ
มา คือของเรานี่แบบต้องต่อทีสองฝั่ง
เออด้านบนด้านบนมีทองนะครับด้านบนมีทองนะได้สองแล้วครับ
ด้านบนด้านบน
ช่วยแล้วจะทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
โอเค
โอ้ยลงไปเอาแล้วโดนละ
ลืมทางลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางลง
ลงไปแล้ว
เดี๋ยวครับโอ้โหเจอคนแล้วฮัลโหลโอ้โหมือเปล่าเหมือนกันเลยฮัลโหล
อยู่ไหน
นี่เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนสวัสดีนายหน้านายหน้าตบไปเลยอ่ะอืมอืมนายตบไป
ผมเดี๋ยวผมมาช่วยแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ
ทาง
เลยนะบ๊ายบาย
นั่นแหละ
ทางทางขวามา
เฮ้ยเข้า
ทางขวา ทางขวา ทางขวา
ขวาเหรอขวาเหรอ
ทางขวาทางขวา
เอาเอา
ขวาขวา
สีเหลือง
เอ้ย
สีเหลืองสีเขียวนี่อ่อนมากเลย
สวัสดีเราเองเดี๋ยวก่อนเก็บเก็บครองก่อนครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำเชฟเดี๋ยวผมทำเชฟไปตรงกลางให้
สักสักครู่หนึ่งนะโอ้ใครอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ทำไมไปเร็วจัง
ไปเร็วจัง
ล้างกัน
เดี๋ยว โอเคครับผมได้ทองกลับมาแล้วผมกลับบ้านแล้ว
เร็ว โอเคเดี๋ยวไปเอา
โอ้ยมีความสุขจังโว้ย
เดี๋ยวไปวางเชฟให้
ลงมา ลงมาดิลงมา
โอ้ย
ลงมาเร็วๆ
มันมายกบ้านเลย
มันไม่ลงมา มันต่อขึ้นไปข้างบนแน่เลยเนี่ย เอ่อ
อ่ะเดี๋ยวผมวางเชฟให้ละ
อุ้ย
คุณเบลครับ เอาไงครับ มันขึ้นข้างบนนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วครับมัน
มาแล้ว
โกรธแค้น
เออสักครู่หนึ่งนะเมื่อกี้วางวางเช็ดไว้ไหนนะพึก
แบ็คแมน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 ไปแล้วแบ็คแมน
ไปไหน
ขึ้นบน มันขึ้นบนไปแล้ว มันขึ้นบนไปแล้ว
เดี๋ยว เช็ดเช็ดเช็ดเอาหาเช็ด
เฮ้ย
โอ้
ไม่เจอ
มันไปแล้วไปสีไปสีเราแล้วไปสีเรา
จอดับจอดับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
แล้ว มีคนไปสีเราแล้วมีคนไปสีเราแล้ว
ฮะ มีเอ้ยมีเมียเหรอครับ
คนไปสีเราคนนึงคนนึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตกไปแล้ว ตกไปแล้ว ตกไปแล้ว
เอ้ย
โอเค
มีอีกตัวหนึ่ง
สักครู่นึงครับ เอ้ยอะไรอะไรมึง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 เดี๋ยวเอาชิโอ้สวยแล้วโอ้
โอ้ my god
เฮ้ย
เอาเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยโอ้ อืมอืมตายไปโอ้
ตายก่อนเลย
เดี๋ยวบ้านเราเหรอ
โอ้โห แม่จ๋า
บ้าน
บ้าเหรอเดี๋ยว
ทำไม
อืม
ทำไมมันเร็วจังเลยครับ
<laughs> บ้านเราเหรอ
ทำไมเตียงเรา
ทำไมเกมนี้มันเป็นเกมเร็วหรือว่าอะไรครับอืมอืม
ตายตาย
โอ้ my god
มือเปล่าอ่ะ
ผมเมื่อกี้มันจะวิ่งไปเถิดทุบเตียงมันเลย โอ้ my god
บอกเลยคนไทยหัวใจแครี่ไม่เป็นไรครับถึงเราจะ
สีอะไรอ่ะ
เออไม่เป็นไรครับผมหัวหัวใจ carry อยู่แล้ว
แพ้เอ้ยถึงเราจะเสียเตียงไปแล้วแต่เราก็ยังมีสิทธิ์ชนะอยู่ครับ
บุกไปเลย จังหวะ เฮ้ยดูดูทีมมันตอนนี้ปวกเปียกอยู่ครับผมวิ่งไปทุบเตียงมันได้ตอนนี้มันยังไม่ได้เอาอะไรมาคุมฮะ
เอาดิรออะไร
โอเคไปไปไป
รออะไรรออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
คือขอคือขอแค่มีดาบมีอะไรพวกนี้โอ้โห ชิวๆแล้วผม
มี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 
มีนะมีนะมีดาบดาบมีดาบดาบเหล็กด้วย
มัน
นะเอาเรื่องอะไรอ๋ออ๋อ
ครับโอเคครับ
easy อะไรอย่างเงี้ยจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวกรอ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 ผมนี่ต้องการกรออย่างด่วนเลยครับ
บวกไปบวกเลยดีกว่า
แม่ เตียงแตกตอนผมไปด่า
ล่วงใครล่วงใครล่วง
แม่เตียงเตียงมันแตกตอนที่ผมแม่ง ไปถึงฐานเขาพอดีเลย
อื ม
Was killed by his dream
อืม
อ๋อ
เนี่ยโอ้ยโอเคมาแล้วผมผมว่าเกียร์ผมพร้อมแล้วล่ะ
คุณคุณเบลชนเอา ทำไมคุณไม่ต่อบล็อกขึ้นไปฮะ
โอเคครับมาแล้วก็รีบรีบทำการพกบล็อกไปเยอะๆแล้วก็
บล็อกคุณเบลหมด บล็อกคุณเบล
เอาป่ะ
ทำการเอา
นั่นแหละครับเบล
เริ่มเลย
ไอ้นี่วางไว้แบบนี้โอ้โหผมนี่เตรียมตัวครับ
เออนั่นแหละ อ่านั่นแหละ
เดี๋ยว
คุณเบลยืนงงอยู่
ทีมไหนทีมไหนมันยังมี
เอาติด
ทางก็ทาง
ชีวิตอยู่ครับ
เออติด
ก็เสียวจัง
โอเคคุณเบลขึ้นมาขึ้นมาเออเดี๋ยวผมดูทางดูทางให้ไปไปไปสะดวกสะดวก
สงสัยเราต้องไปเราต้องไป all in นะครับแบบนี้
ลุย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 
สะดวกอันนี้ไม่ทำหน้าโง่อยู่
สะดวกเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอ้ยมันมีคนตามพี่วอฟ
เอาเลย
บล็อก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 
จำตัวดุกหลัง
เอาเลย
คุณเบล
เฮ้ย
เอ้ย you stupid
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมานี่
ไปไปไป
อ้าว
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วบอกกันไป
มันไปแล้ว
ไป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 
เร็ว เร็ว
ไป
คือทางขาดก็บอกเลย
เหลือง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหลืองมีตัวเดียวอ่ะเฮ้ยใครใครยิง
พี่บ๊อบพี่บ๊อบออกมาก่อน
สีเขียวสีเขียวยิง
เอ้ยเขียวเขียวเขียวเอาเขียวเขียวเอาเอามุดเอามุดดินมุดดินให้ดูดิเอ้ยแล้วใครมันยิงด้านซ้ายอีกวะโอ้โห
เขียว
เดี๋ยวอ้าวอ้าวหัว
โอ้ยเขียวแม่งไปละยิงยิงไม่มีธนู
ไอ้เขียวกลับมานี่อ่ะเอ้ยแล้วใครมันยิงแถวนู้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่ามันมีอ๋อนั่นนั่น
โอเค
นี่นี่นี่เอ้ย
ไป
เอ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืมอะไรวะโอ้โห
สีเหลือง
ยอดมากเร็ว
เหลืองเหลืองเหลืองมันมีคนเดียวแต่มันมันมีไอ้นี่ครับ
โอ้
เขาเรียกไงดี
งาน
ลูกธนูครับ
มีคนเดียวแต่คือไม่มีใครไปมองไงประเด็น
เฮ้ยตรงกลางครับตรงกลางฮะจะบวกกันแล้วฮะจะบวกกันแล้ว
อ๋อตรงกลางถูกกันแล้ว
โอ้โห
สีเขียวจริงๆผมทำลายเตียงมาแล้วฮะถือว่า easy นะแต่ว่าชุดแต่ว่าแต่ว่าอะไรนะเรื่องชุดเกราะมันมาเต็ม
เอ้ยเขียวเขียวเดี๋ยวไอ้เขียวมาเอ้ยไอ้เขียว
โอเค
เขียวมาไอ้เขียวไอ้เขียว
ยิงธนู ไอ้เขียว
เกี่ยวง่ายๆเกี่ยวง่ายๆบอกเลย
นี่เรายึดกลางอยู่เนี่ย
ผมนี่แบบอือหือ
โอ้ไม่โดน
สักครู่เดี๋ยวผมขอกลับ
ระวังระวังโกดโกดระวัง
ขอกลับฐานก่อน
ได้พี่
สีเหลืองมันมีธนูด้วยเหรอ
มันมีธนู ใช่มีธนูครับมีธนู
เราเราเก็บทองก่อนเรา
โหด
เฮ้ย
ฟาร์มทองก่อน
สีเขียวมัน <coughs>
เดี๋ยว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 ผม
เฮ้ยมันมีสองคน
เฮ้ยธนูมันก็มี โอ้โหธนู
ระวัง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 
เอ้ยเราเรากลับก่อนไหมครับเราไปได้ธนูก่อนไหมตอนนี้มีทองสี่สิบสี่อันเนี่ย
ใช่ใช่ต้อง เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปฟาร์มสีฟ้าให้ก็ได้
เฮ้ยค่อยๆวิ่งนะครับระวังระวังโดนลูกธนูดีๆ
สีฟ้าครับ
สีฟ้าแพ้ไปแล้ว
แพ้ไปก็จริงครับผมแต่
ยังเหลือสอง
เหลือสองเหลือสอง
ทำไมมันแอบ
เหลือเหลือสีเหลืองครับที่แบบอยู่ยงคงกระพันจริงๆ
โอเค
นี่เขามีรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนเดียวทั้งเกมตั้งแต่เริ่มต้นยันจะจบแล้วเนี่ย
เออถ้าเขา
ใครอ่ะ
last man standing ได้ขนาดนี้นี่ถือว่าโหดมากเลยอะ
เดี๋ยวเขาไม่ไปเอง
สีสีเหลืองกำลังจะมา
เหลืองเหรอ
ในอีกไม่ช้า
โอ้โห ไม่อยากจะพูดสีน้ำเงินแม่งเก็บตัวอยู่ในบ้านนะครับ
แหมโดนโดนเล่นโดนเล่น
สีเขียวเริ่มมาแล้วนะ
โดนหนึ่งดอก
เออสีเขียวเริ่มมาแล้วครับเริ่มเริ่มเริ่มกระจายอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง
เริ่มเริ่ม aggressive ครับเริ่ม aggressive
โดนเจอ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับธนูธนูผมต้องการธนูเลยตอนนี้
หน่วยซุ่มยิง
มาแล้วครับ
หน่วยซุ่มยิงอืมหนึ่งดอกสองดอก
ดูเขาทำเป็นระบบ
โอเคแล้วก็ลูกธนูอันนึง โอเค
โดน
โอ้มัน Amazing มากเลยมัน Amazing อุ๊บโอเค
อุ้ย
สวย
อ้าว
อ้าว
เรียบร้อย
โอเคโอโอเคโอเคฮะ
ฟ้าไปหมดแล้ว
ผมจะ
เราเทคเอาสีฟ้าไปครับผม
โอเคลอยสีฟ้าเรียบร้อยแล้วเหลือสองสี
อืมเดี๋ยวก่อนนะครับมัน รู้สึกว่ามันจะมีมัน
นู่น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 
รู้รู้สึกสี
มันต้อง มันต้องมี specialize อะไรสักอย่างดิ
สีเขียวนี้รู้สึกจะได้ยากครับ
เฮ้ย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 
เออเออเออ
เฮ้ยเหลือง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 
เฮ้ยเหลืองมาเหลืองมา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน
เหลืองมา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 
อยู่ไหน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 ตรงกลางตรงกลางตรงกลางอ๋อผมอยู่เฮ้ยผมไปกลางกลางพอดีเลยโอ้โ
เอ้ยเอ้ยระวังระวังหลังระวังหลัง
เออ
ห
อ๋อ
โหกู
โห
โอ้
ตาย
เฮ้ยคุณฟิวนั่นแหละ
พี่
เออมึง
โอ้
นั่นน่ะนั่นน่ะ
มึงฆ่าเหรอมานี่เลยมา
ตอนนี้บวกกัน
เอ้าเฮ้ยเรื่อง
โอ้
เอ้ยเอ้ย
มามาดิไป
ไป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 ตอนนี้ครับผม
เฮ้ยเปิดทางแบบนี้เหลืองไอ้เหลืองมึง
เรียบร้อยทุบมันทุบ
เฮ้ย
มึง
ทุบทุบ
มึง
ทุบทุบทุบ
อะไรนะ เมื่อกี้มึงทำอะไรไว้เฮ้ย
กลับบ้านนอน
เตียงมัน
เฮ้ยเตียงมึงอ่ะเดี๋ยวอยู่นี่โอ้ป้องกันซะแบบมึงอยู่นิ่งๆไปเลย
เย็ดเท่
โอ้โหตบตบตบไปเลยหนีเลยครับอือหือ
อย่าหึงอย่าหึง
สีเขียวแม่งมาอยู่ตรงกลางแทนเลย โคตรคุ้มค่า
เฮ้ยเราไล่ยิงผมด้วยนะโอ้ยสีเขียวเอ้ยเจอเขียวว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เขียวมากลาง
เลย
เขียวเอ้ยเขียวอุ้ยเจ็บอืม
เลย
เฮ้ยเฮ้ยสู้ๆครับสู้ๆผมจะส่งหัวใจ
ย้อนย้อนแป๊บนึงครับแป๊บนึง
เดี๋ยวผมจะส่งใจไปให้ผมเป็นอะไรนะเป็นกาลีน่า
กาลีน่าครับส่งส่งส่งแบบแมรี่หมี
อืม
เฮ้ย <laughs> เป็นอัม
เอาเล็งสูงๆหน่อยเออนั่นแหละเต็มๆเลย
นั่น
เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับเอ้ยพึกพึกถอยมาถอยมาถอยมา
รอรออยู่
เฮ้ยคุณเบลบังมันคุณเบลบังมันเดี๋ยวเรา
ระวัง
บังผมบังให้บังให้
บังเดี๋ยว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 
บังบัง
โอ้โห
ระวังเหลือง
เอ้ย
โอ้โห
ไหลหลังเลยนะ
อ่ะโอ้โหสุดยอดเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเหลืองยังไม่ตาย
เหลือไม่ตายครับแร่มึงยิงมาดีครับมา
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เฮ้ยคุณเบล
เตียงมันพังเฉย
มันมันมันยืนบังลูกกระสุนได้ว่ะ
เฮ้ยงั้นก็แจ่มงั้นก็โต
เออเดี๋ยวผมไป
เฮ้ยยิงโดนด้วยเมื่อกี้โอ้โห
ยิงมายิงมายิงมา
มันยิงไม่โดนหรอกครับ บังอยู่บังอยู่
เออนั่นแหละ มันยิงไม่โดนหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมบังให้
โอ้โห
อ้าว
โอ้โหแม่งยิงกันมันๆเลยอย่างนี้
เออ
เออนั่นนะครับ
<laughs>
ไปฮะ
เฮ้ยพี่
ได้
โอ้
วอลไป
ได้ได้
ย
เก็บของเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆ
โอ้ยตัวหนึ่งกินละ พึกที่จริงพี่มีทองอยู่อีกหกอันเนี่ยเอาไปแลกก็ได้นะ
เอ้าเหรอไม่บอกอ่ะ
โอ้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 พี่วอลบังบังบังพี่วอล
ได้ได้ได้นะเอ้ยฮัลโหลอินมี
โอ้
มี
บอก
อุ้ยอุ้ยหัวหัวอุ้ย
บอกว่านี่พวกมึงว่างมากใช่ไหมพวกมึง
ใช่
เฮ้ย อ๋อมันยิงแค่นี้เหรอ
เออ
<coughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนตรงนี้เลยรับรองมันยิงไม่ได้
โอ้มันถีบมันเด้งมันเด้ง
แป๊บนึงนะครับ
เออมันเด้งครับผมนี่อ่าตรงนี้เลย ยิงมายังไงก็ยิงไม่โดน
<laughs>
ไงชาติ
งง
เอ้ยพึกมันเล็ง
นี้
งงไหมล่ะ
พึกแล้วอ่ะ
งงไหมล่ะยิงไม่ได้อ่ะ
เออโอ้ยเอาเฮ้ย
เอาเฮ้ยแม่งดีด
เอาเฮ้ยกู
เฮ้ยมันบุกมาว่ะบุกมาเอ้ยมึงอะไรนะ
ไปแล้วกลางแล้วนะ
อุ้ยดาบ
กลางแล้ว
ดาบโหด
โหดาบโหดอุ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบุกกันนะ
อุ้ย สู้ได้สู้ได้
เอ้ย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 
เออ
อยู่แล้ว
อ้าว
เฮ้ย
เยี่ยม
คุณฟิวมันมัน
เหลือคนเดียว
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
มันเหลือแค่ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวโกดโกดวิ่งมาช่วยเรา
แป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับขอรีเลือดก่อนสักครู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปวิ่งไปขอไปก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ปลอดภัยละ
โอเค
พ้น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 ขีดอันตรายใช่ไหมครับ
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
มันมันอยู่ตรงสะพานครับมันอยู่ตรงสะพาน
มันอยู่ตรงสะพาน
เควินแปดแปดสองหนึ่งสอง
หืม เมื่อกี้ดาบมันแรงมากเลยครับผมบอกเลย
อันนั้นขนาดดาบทองอันนั้นนะฮะ
โอ้โหผมแล้วผมดาบเหล็กขั้นสุดท้าย <laughs> เดี๋ยวแล้วชุดเกราะผมอ๋อชุดเกราะผมก็น่าจะพร้อมแล้วล่ะ
ตอนนี้มันพร้อมจะบวกนะครับมันมาแล้ว
มันเผลออยู่นั่นเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
มันมาแล้วครับมันมาแล้ว
มาแล้วกลางกลางกลาง
เฮ้ยพึกมาช่วยอะไรดีเดี๋ยวแล้วใครคนหนึ่งอะ
ไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาก่อน
มันอยู่หลังหลังเสาหลังเสา
นะไอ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 นี่
อ่า
ไปเลยไปเลยบวกเลยนะผมมาผมมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
รู้สึกว่า มันยังกลัวเลยครับมันยังมันกลัวอยู่ถ้าตอนนี้ถ้าทุกคนสองคนแบบวิ่งกูเข้าไปนี่ชนะเลยนะ
มัน
นี่โดน
นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับวิ่งกูเข้าไปเลย
บอกเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลยนั่นแหละ
นี่
นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้
โอ้
ย
ใช่
โอ้พี่เกมครับจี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 
เลย จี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 
จีครับผมจีจี
จีจีครับจีจีโอ้
โอ้โห คิวไปเจ็ดตัวเลยอืม
เค ดีหนึ่ง
ยอดมาก
โอ้โห
กูนี่ได้แต่ทำลายเตียง
นะ
แล้วแต่ทำลายเตียง
เออ
เฮ้ยโหเป็นตาที่ลุ้นมากครับบอกเลย
แต่แต่เราโดนทำลายเตียงแต่ว่าสู้ไม่ถอย
สู้ไปถอยคนไทยหัวใจแครี่
ใช่
แม่กูดันมาตายตอนที่เตียงกูพังพอดีเลยครับกำลังวิ่งเข้า
โอ้
เออ
ได้
ก็นะฮะก็จบ part นี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมทิ้งไลค์ทิ้ง Subscribe ไว้กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ขอทำการจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ